ตอนที่ 15 ชุดซีรี่ห์พาใจให้โบยบินสู่ท้องนภาอันปลอดโปร่ง บางครั้งแสงที่เยียวยาใจไม่ใช่แสงจ้าของพระอาทิตย์ หากคือ แสงจันทร์ ที่เย็นสงบ และมาในยามที่โลกทั้งใบ เงียบที่สุด นิทานธรรมะชื่อเรื่อง แสงจันทร์กลางป่าเงียบ คืนหนึ่งกลางป่าใหญ่ ป่าที่เคยครึกครื้นกลับนิ่งงัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีเพียงความเงียบงันที่ลึกและแน่นหนาของหมู่มวลธรรมชาติ อันแสนสงบ ซึ่งในขณะนั้น ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งก็มีลูกจิ้งจอกตัวน้อย ขดตัวซุกอยู่ในโพรง ดวงตากลมใสของมันสะท้อนแสงจันทร์ที่ลอดผ่านกิ่งของใบไม้ แม่ของมันได้จากไปเมื่อ2 คืนก่อน มันไม่เข้าใจคำว่าไม่กลับมาอีกแล้ว แต่ลูกจิ้งจอกตัวน้อยก็รู้ว่าอ้อมกอดอันอบอุ่นที่เคยมีได้หายไป คืนนั้นมันนั่งเงียบ ไม่ร้อง ไม่ดิ้น มีเพียงเสียงใจ ที่เบาเกินจะเอ่ยออกมา แม่อยู่ที่ไหน หนาวจังเลย จู่ๆก็มีกระรอกแก่ตัวหนึ่งปีนลงมา มันไม่ได้พูดอะไร มันเพียงแค่หาผลไม้เล็กๆมาวางไว้ให้ใกล้ๆลูกจิ้งจอก แล้วหันกลับขึ้นต้นไม้ ลูกจิ้งจอกไม่ได้กินในทันที แต่มันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างยังอยู่บนโลกนี้ บางอย่างที่ไม่ใช่แม่ แต่เป็นความเมตตาเงียบๆ เหมือนแสงจันทร์ที่ไม่ได้พูด แต่ส่องแสงกระทบร่างอย่างโอบอ้อม คืนแล้วคืนเล่าแสงจันทร์ยังส่อง กระรอกแก่ยังคงนำอาหารมาวางไว้ให้ แม้ไม่ได้พูดอะไร แต่ยังคงอยู่ อยู่จนวันหนึ่ง ลูกจิ้งจอกตัวน้อยนั้นเติบโตขึ้นแล้วกลายเป็นจิ้งจอกหนุ่มที่ไม่เคยเห่าหอนเสียงดัง และสายตาของมันนั้นอุ่นเกินใคร อีกฟากของโลก เด็กชายตัวน้อยชื่อภูผา อายุ9 ขวบ แม่ของเขาเสียชีวิตลงอย่างเฉียบพลันเมื่อปีก่อนด้วยโรคบางอย่าง พ่อของภูผากลายเป็นคนเงียบขรึม เก็บตัวไม่ค่อยพูดค่อยจา และบ้านหลังนั้นก็เงียบสงัดเสียจนแม้กระทั่งเสียงเปิดปิดประตูก็ยังคงดังเกินไป คืนหนึ่งภูผาตื่นขึ้นกลางดึก เขาเปิดหน้าต่างห้อง เห็นแสงจันทร์สะท้อนบนใบไม้หลังบ้าน และเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงของหัวใจตัวเอง มันไม่ใช่เสียงเศร้า แต่เป็นเสียงที่ว่าฉันยังอยู่ได้แม้ไม่มีแม่ เพราะแสงของแม่ยังคงส่องผ่านดวงจันทร์ลงมาอยู่เสมอ ภูผาหยิบสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาและเขียนประโยคนึงไว้ว่า แม่ยังส่องทางให้ฉันเสมอ วันรุ่งขึ้นเขาเอาสมุดวางไว้หน้าหิ้งพระ และวันนั้นเป็นวันแรกในรอบปีที่พ่อของเขาเอ่ยประโยคนึงว่า พ่อขอบใจนะลูกที่ยังส่องทางให้พ่อเช่นกัน ไม่ใช่ทุกแสงจะต้องสว่าง ไม่ใช่ทุกความรักจะต้องเอื้อนเอ่ย เพราะแสงจันทร์คือความรักที่เงียบงามที่ไม่จ้าแต่เยียวยาใจได้ลึกด้วยแสงที่สงบ บาลีปิดท้าย อโตนาโมจนุทิมารัตนัง จันทร์อันสงบนั้นเป็นรัตนะสำหรับผู้แสวงหาแสงแห่งใจ